สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนมาพบกับพี่สกายอีกแล้วนะคะ กับวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ วันนี้พี่ก็มีเทคนิคดีๆ กับการคูณเลขด้วยเลขเก้ามาฝากน้องๆกันนะคะ น้องๆอยากรู้กันแล้วหรือยังคะ ที่อยากรู้กันแล้ว ตามพี่ไปดูเลยค่ะ
จากเป็นคนที่เคยเฉยชา ผ่านคืนผ่านวันและเวลา ไม่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว โว้โว้
การคูณเลขด้วยเลขเก้าหลักเดียว ก็อย่างเช่น ห้าสิบสอง คูณเก้า เท่ากับเท่าไหร่ เราก็มาแสดงวิธีทำนะคะ เราก็สามารถตั้งเลยคือ ห้าสิบสอง คูณเก้า เก้าคูณสองเท่ากับสิบแปด ใส่แปดทดหนึ่ง เก้าคูณห้า สี่สิบห้า บวกอีกหนึ่งเป็นสี่สิบหก ดังนั้นคำตอบที่ได้ของ ห้าสิบสอง คูณเก้า ก็คือ สี่ร้อยหกสิบแปด
จบมานานเจ็บเคยรักใคร เจอมาจากไปฉันเคยตัว อยู่ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็หลับไป โว้โว้
มาดูกันต่อเลยนะคะน้องๆ ว่าเราจะมีสูตรในการหาคำตอบอย่างไรบ้าง สูตรข้อที่หนึ่ง ให้น้องๆนำตัวตั้งมาคูณด้วย สิบ หนึ่งร้อย หนึ่งพัน ตามตัวอย่างที่พี่ได้บอกไปข้างต้นนะคะ สูตรข้อที่สอง ให้นำผลคูณที่ได้ไปลบออกด้วยตัวตั้ง แล้วน้องๆก็จะได้คำตอบค่ะ เพื่อให้น้องๆเข้าใจมากขึ้น ไปดูตัวอย่างกันเลย
เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งเจอเธอดู การลองคบแก้เซ็งใจเจ้ากรรมก็รักแบบไม่
ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ สามสิบสี่ คูณ เก้าสิบเก้า เท่ากับเท่าไหร่ เราจะเปลี่ยน เก้าสิบเก้า เป็น หนึ่งร้อย นะคะ ก็จะได้ สามสิบสี่ คูณ หนึ่งร้อย เท่ากับ สามพันสี่ร้อย จากนั้นเราจะนำ สามพันสี่ร้อย ลบด้วย สามสิบสี่ เท่ากับ สามพันสามร้อยหกสิบหก ดังนั้นคำตอบของ สามสิบสี่ คูณ เก้าสิบเก้า เท่ากับ สามพันสามร้อยหกสิบหก ตัวอย่างที่สองนะคะ ยี่สิบเจ็ด คูณ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่ากับเท่าไหร่ เราจะเปลี่ยน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ให้เป็น หนึ่งพัน นะคะ จะได้ ยี่สิบเจ็ด คูณ หนึ่งพัน เท่ากับ สองหมื่นเจ็ดพัน จากนั้นเราจะนำ สองหมื่นเจ็ดพัน ลบด้วย ยี่สิบเจ็ด จะได้เท่ากับ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ดังนั้น ยี่สิบเจ็ด คูณ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่ากับ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม อ้าว สำหรับเทคนิคที่พี่ให้ไปในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ น้องๆ ก็อย่าลืมนำไปฝึกฝนกัน อุ๊ย นี่ก็ถึงเวลาที่พี่มากับเพื่อนก็จะไปปลูกต้นไม้เพื่อช่วยลดภาวะโลกร้อนกันแล้ว น้องๆ ก็อย่าลืมช่วยกันลดภาวะโลกร้อนกันนะคะ พี่ก็ขอตัวไปปลูกต้นไม้กันก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า บ๊ายบายค่ะ
Loving you too much, so much, very much right now. ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so สังกระต่าย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes.